ทางแล้วก็มาเจอในแบบนี้นะครับผม จอมปลวกกลางป่านะครับแหลมเหมือนเจดีย์นะครับผม เจดีย์จอมปลวกกลางป่า ข้างล่างของเราก็ จะก่อไฟไว้อย่างนี้นะครับผม ผมจะอยู่บนที่สูงไว้ บางอย่างมันไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรานะครับผมเวลาเราขึ้นห้างมาแล้วเราห้ามลงไปข้างล่างนะครับ บางครั้งเคยได้ยินไหมครับบอกว่าเสือสมิงจะมาในรูปของคน ที่เรารู้จักครับ ที่เราอยู่บนห้างต้นไม้สูงๆนะครับ เราก็เวลาเข้ามาหาเรานะครับ เราทดลอง เอากล่องไม้ขีดนะครับ โยนให้เขา ตอนนี้ผมก็ได้มาเดินหาที่ บริเวณจุดที่จะพักคืนนี้ครับ ก็จะมีเถาวัลย์เยอะแยะ ก็จะทำตรงนี้ให้โล่งสักหน่อยครับ ว่าจะผูกเป นอนแล้วกันนะครับผมเพื่อ ยกพื้นให้สูงนะครับ ในยามค่ำคืนก็ จะได้ ไม่มีอันตรายนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะ ทำที่นอนบนข้างบนนี้นะครับผม เนื่องจากบางทีในป่ามันก็จะมีความอันตรายนะครับ อาจจะมีพวก สัตว์ป่านะครับ สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับ เราต้องอยู่บนที่สูงเข้าไว้ครับ เดี๋ยวเราจะทำ ตอนนี้ ทดสอบดูแล้ว แน่นหนาถาวรครับ ผมก็จะขึ้นจากถาวรฝั่งนี้ครับ ขึ้นที่นอนผม ขึ้นได้หลายทางครับบางทีก็ต้องระวังครับเนื่องจาก เถาวัลย์มันแกว่งไปแกว่งมาครับ เส้นนี้ก็เหมือนกันครับผม ถึงจะเป็นเส้นใหญ่ก็ แต่เวลาขึ้นไปแล้วแกว่ง นอนข้างบนนะครับ ข้างบนนี้ถ้าเผื่อมียุงเยอะก็ ทำเป็นมุ้งครับเข้าไป ถ้าไม่มีก็ ใช้นอนทับมุ้งไปเลยครับ แบบนี้เลยครับผม ครับผมวันนี้สำหรับเหตุผลที่ผม มาทำนอนเปมุ้ง นอนบนที่สูงเข้าไว้ก็เนื่องจากว่า เพิ่มความระมัดระวังนะครับบางครั้ง ในป่าเราไม่สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับเช่น ตำนาน เสือสมิงนะครับผม เสือสมิงบางคนก็บอกว่า เป็นสัตว์ที่กินคนแล้วก็มี คนก็คือกินไปหลายศพนะครับ คนก็จะเข้าไปอยู่ในร่างของเสือเสือก็จะมีวิชาอาคมอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาเยอะแยะครับ คนที่เป็นเสือสมิงบางทีสามารถ แปลงตัวเป็นร่างคนได้นะครับผม อาจจะมีชอบสะพายย่ามนะครับเดี๋ยว กลางคืนผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเสือสมิง เป็นแบบไหนครับรอให้ผมทางที่พักให้เสร็จ แล้วก็จะหา ไม้ แห้งๆมาทำกับข้าวกันนะครับผม ก็ทำที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งเปลมุ้งแล้วก็ สายชีท กันน้ำค้างลงนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับคืนนี้ นอนที่สูงไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา เตรียมหุงหาอาหารกันครับ วันนี้ผมจะ มาทำ ต้มปลากินนะครับ นี่เราก็รอให้น้ำเดือดเพื่อที่จะ ทำ ต้มยำปลา ทับทิมกันนะครับ ข้าวเราก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผม ควันในป่าก็ ช่วยเป็นการไล่ยุงไปในตัวครับ ใส่เกลือครับเพื่อการคาวนะครับผม แล้วก็ใส่เครื่อง ต้มยำเข้าไปครับ ตามด้วยมะขามเปียกสักหน่อยครับ บางทีใส่ มะขามดิบก็ได้นะครับผม ตอนนี้ กับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ย มื้อเย็นผมก็สุกเรียบร้อยแล้วครับเป็น ต้มปลาครับร้อนๆเลยครับสักครู่ค่อยกินกันครับผม บริเวณโดยรอบนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วครับ จะต้อง แขวนตะเกียงไว้สูงประมาณระดับเท่าที่เรานอนนะครับ เราจะได้ ตอนกลางคืนเราจะได้เติมลม เวลาลมออกเราก็จะปั๊มลมเข้าไปครับ มันก็จะอยู่ในระดับที่เรามองเห็น แสงสว่างของเราพอดีครับ ส่วนข้างล่างเราก็จะก่อไฟไว้แบบนี้แหละครับผม อย่างน้อยๆก็ทำให้เราสบายใจครับ เราได้นอนหลับพักผ่อนใน คืนที่เรามาแคมปิ้งในป่านี่นะครับ เรามากินข้าวกันครับผม ครับตอนนี้เราก็กินข้าว ใกล้จะอิ่มแล้วนะครับ พักๆเราคงจะต้องขึ้นไป นอนบนที่นอนเพื่อว่า ความปลอดภัยครับยิ่งมืดเข้ามาเราไม่ควรที่จะอยู่ข้างล่างครับ อาจจะมีสัตว์ป่าหรือ สิ่งที่เราไม่คาดคิดครับ ครับตอนนี้เราก็ กินข้าวกินปลาเสร็จ เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ร่วมๆเกือบ ใกล้จะ3 ทุ่มแล้วครับ เสียง ป่าก็คือป่าอย่างที่ผมบอกครับผม เสียงมัน โหยหวนในค่ำกลางคืน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ทำไฟให้กว้าง นี่ครับ เถาวัลย์ก็ประมาณนี้ นี่คือสภาพของป่านะครับบางทีเราก็ต้อง ไม่ลบหลู่นะครับไปที่ไหนเราก็ต้อง ให้ สถานที่ต่างๆมีเจ้าที่เจ้าทางที่เรา จะต้อง ให้ความเคารพนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผม บางครั้ง เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับใน ชีวิตเรานะครับ เวลาเรานอนป่า กลางวันสวยงามครับแต่กลางคืนนี่ โคตรน่ากลัวเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาอยู่บน เปที่สูงแล้วนะครับ ข้างล่างของเราก็ จะก่อไฟไว้อย่างนี้นะครับผมจะอยู่บนที่สูงไว้ บางอย่างมันไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตของเรานะครับผม ตะเกียงผมก็แขวนไว้ตรงนี้ ข้างบนก็ เป็นไฟชีตกันน้ำค้างนะครับ นี่ก็สภาพโดยรอบ ผมที่ผมต้องมานอนข้างบนนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่า ชีวิตในป่ามีอันตรายได้ทุกเมื่อครับโดยเฉพาะตอนคืนที่เราไม่สามารถมองเห็น พร้อมทั้ง สิ่งลี้ลับนะครับ คืนนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เสือสมิงนะครับ คนเฒ่าคนแก่ตอนที่ผมเป็นเด็กก็เล่าให้ผมฟังคือ บางตำราก็บอกว่า เสือสมิงก็คือ เป็นเสือที่กินคน หลายชีวิตนะครับ จนทำให้อาคมของ เสือนี่แก่กล้านะครับก็คือ วิญญาณของมนุษย์ที่เสือกินเข้าไปหลายๆคนหลายๆคนก็จะทำให้เสือตัวนั้นแก่กล้า ขึ้นมานะครับสามารถ แปลงร่างเป็นคนได้ บางตำราก็บอกว่า เสือก็คือ เป็นมนุษย์ที่ เรียนวิชาอาคมที่ผิด ประเภทนะครับ ผิดทางเขาก็เลยทำให้กลายเป็นเสือสมิง นะครับ บางทีเวลาอยู่ในป่านะครับ คนนั่งห้างนะครับอยู่ข้างบนห้ามลงไปข้างล่างนะครับจนกว่าจะสว่าง ขึ้นมาแล้วห้ามลงไปนะครับ เวลาเราขึ้นห้างมาแล้วเราห้ามลงไปข้างล่างนะครับ บางครั้งเคยได้ยินไหมครับบอกว่าเสือสมิงจะมาในรูปของคน ที่เรารู้จักครับ เช่นเวลานายพรานเข้าป่านะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ลูกเมียที่บ้านเจ็บท้องปวดท้องก็จะให้คนที่บ้านมาตามนะครับว่าเดี๋ยว เมียใกล้คลอดลูกนะครับ ประมาณนี้คือ เราต้องคิดเสมอไปว่า เรามาในป่าขนาดนี้แล้วมันไม่น่าจะมีคนเข้ามาหาเราใช่ไหมครับ เราก็ต้อง ระวังเนื้อระวังตัว หนึ่ง เราจะมีวิธีคิดยังไงว่าคนนั้นเป็นเสือสมิงที่เราเห็นคือ ธรรมชาติเสือสมิงคือ ไม่สบตาคนนะครับ ในตาแดงก่ำบางครั้ง ชอบสะพายย่ามนะครับ เหตุที่สะพายย่ามนั้นก็คือว่า เป็น เวลาเขาแปลงร่างเป็นเสือนะครับเขาจะเอาหัวใจเขา ไว้ในย่ามแล้วก็สะพายไป นะครับ แล้วก็ เวลาเราอยู่บนห้างบนต้นไม้สูงๆเราอยู่บนห้างต้นไม้สูงๆนะครับเราก็เวลาเข้ามาหาเรานะครับ เราทดลอง เอากล่องไม้ขีดนะครับโยนให้เขา ทำไมต้องโยนให้เขาล่ะครับ คือ ทดสอบว่า คนคนนั้นสามารถจุดไม้ขีดได้หรือไม่ครับธรรมชาติคนก็คือจะจุดไม้ขีดได้ครับผม จนบางคนก็คิดว่า มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ มันก็มีเครื่องเล่าขานเรื่องเล่าขานตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5นั่นนะครับตั้งแต่ผมเห็นใน หนังสือนะครับ ที่ไปก่อนที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือไปศึกษารายละเอียด แล้วก็ตอนที่เป็นเด็กอยู่ชัยภูมิก็คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง เหตุผลที่เสือสมิงไม่สามารถ จุดไม้ขีดได้ก็คือ มีอุ้งตีน อุ้งเท้าที่ใหญ่นะครับ คงจะใหญ่กว่าของผมประมาณสัก2 ฝ่ามือ เนื่องจากว่าการจะไปจับไม้ขีด จุดไม้ขีดได้นะยากครับ ไม่งั้นเราก็ต้อง ห้ามลงไปจากห้าง ห้ามลงไปจากที่นอนที่สูงของเราครับผม เห็นไหมครับความเงียบสงบ นกแสกก็ร้องแซวแซวอยู่ใกล้ๆผมบนหัวนะครับ คืนนี้ก็ เป็นเพื่อนด้วยกันนะครับผมนอนหลับฝันดีนะครับผม ขอบคุณที่ทุกคนที่คอยติดตามทุกคลิปทุกอะไรที่ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปด้วยดีเสมอมาครับยังไงก็คืนนี้ก็ หลับฝันดีนะครับผม หวังว่าคืนนี้ผมคง นอนหลับฝันดีนะครับผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับเนี่ยที่ผมไป ทุกครั้งก็คือจะมีนี่ครับ ครุฑแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ งาช้างครับผมนี่คืออย่างน้อยก็ทำให้เราอุ่นใจครับ นอนหลับฝันดีครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ